นี่ไงท่าต่อ
อันไหนเนี่ยเหรอ
เนี่ย โอเคผมอยู่สถานี ขนส่งช้างเผือกเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวจะไปเชียงดาวนะ น่าจะเป็นคันนี้แหละเชียงใหม่ท่าตอน ชานชาลา3 3 4ประมาณนี้ เดี๋ยวถามเขาก่อนว่ามันมีรอบกี่โมงบ้างนะครับ ใช่อันนี้รอบ 9:30 นนะแต่ของผมกะว่าจะทานข้าวแล้วก็อาจจะตุนเสบียงอะไรนิดหน่อยนะครับก็เลยกะว่าจะไปสัก 10:30 นเราจะได้ไม่ต้องรีบมากนะมีเวลาชั่วโมงนิดๆนะครับ
งั้นข้าว
เพราะว่าเดี๋ยว 10 โมงค่อยไปซื้อนะตอนนี้ประมาณ 9:11 นะยังมีเวลาซื้อเสบียงอะไรนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมกินข้าวมันไก่ร้านนี้ก่อนดีกว่ากินไหม
ปะ
ข้าวมันไก่จริงใจ เขาบอกมาว่าอร่อย
challenge กินฟรีข้าวมันไก่1 กิโล
ไม่เอาไม่เอากินธรรมดาพอ
กินหมดใน5 นาที
น้ำซุปกับน้ำจิ้มมาก่อน ของให้เยอะนะ มิ้นสั่งเป็นแบบรวม2อย่างนะครับจานนี้50 บาทนะ ให้เยอะมากเลย อ๋อมีที่นั่งด้วย ตั๋วมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตั๋ว2คนเลยใช่ป่ะ
ใช่
แต่จะบอกที่นั่งด้วยนะ
คนละ35 บาท
คนละ35 บาทนะครับ2คนก็70 บาทนะคันนี้นะครับที่ผมจะไปเชียงดาวนะครับเป็นรถบัสคันใหญ่นะครับสีส้ม ของผมลักษณะรถก็จะเป็นแบบนี้นะ22นะครับก็ค่อนข้างกว้างนะเพราะทางเดินมันกว้างอยู่เหมือนกันนะ เบาะก็จะประมาณนี้นะครับที่วางกระเป๋าด้วย ประมาณ ปางช้างแม่ตะมานนี่ไงทางเนี่ยเราต้องมารอตรงนี้ ตีตุ๊กเลยก็ได้ เนี่ยจุดนัดพบ ปางช้างแม่ตะมาน ใช่ โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเคเรามาลงคาเฟ่สวนสนนะ อันนี้นะรถที่ผมมาน่ารักมาก ครับ ตอนนี้ประมาณ 11:30 นะสรุปแล้วก็เดินทางประมาณแค่ชั่วโมงเดียวเองนะ ตรงนู้นเป็นสวนสนแล้วก็ด้านหลังผมจะเป็นปากทางเข้าปางช้าง
บ้านแม่ตะมาน
แม่ตะมานนะครับ
บ้านแม่
ก็เดี๋ยวเรา ไปเที่ยวตรงป่าสนก่อนนะครับ ป่าสนอินทขิลนะครับ ผมอยู่ในอำเภอแม่แตงนะครับ สถานี วนวัฒนาวิจัยอินทขิลนะครับ ว้าวสวยนะ
เย็นนะเนี่ย
อากาศเย็นด้วย
ถ่ายป้ายก่อนเลย
เดี๋ยวไปวางกระเป๋าก่อนนะ
หนักใช่ไหม
หนัก มันมีศาลาอยู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผม วางกระเป๋าสัมภาระก่อน วางล่มๆนิดหนึ่งนะ โหต้นไม้สูงมันป่าสนใช่ไหม น่าจะใช่นะ ถ่ายรูปสนุกมากนะครับตรงนี้ก็คนก็มาเรื่อยๆนะ มาถ่ายรูปนะครับแต่พื้นที่เขากว้างเหมือนกันนะเธอดูดิ ตรงนี้มีป้ายด้วยเขียนว่าอะไรเอ่ย นี่เป็นป้ายหน้าสุดเลยนะ
สวนสนแม่แตงสถานีวัฒนวิจัย
สวนสนแม่แตง ตอนนี้ผมก็เสร็จจากสวนสนแม่แตงแล้วนะเดี๋ยวจะไปหาอะไรทานนะครับ ตรงนู้นเองมันมีคาเฟ่ ป้าห้ามว่างพอดีนะครับ นั่งข้างในข้างนอกดี ข้างในไหม โอ้เมนูอาหารเยอะอยู่นะเนี่ย มีข้าวแกงฮังเลด้วยอ่ะ ข้างนอกก็เย็นดีนะ บรรยากาศร้านดีมาก แต่จริงๆข้างนอกก็ไม่ร้อนนะครับผมแต่ผมว่าอยากนั่งข้างใน แต่เนี่ยตรงนี้ก็เย็นนะเย็นสบายเลย ขอบคุณครับ อาหารมาแล้ว อันนี้พะแนงวางตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้หวานน้อยนะคะ ตัวนี้หวานปกตินะคะ
วัน น้อยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้เที่ยง 46 นะครับ ผมมาถึงแถวแถวแม่แตงแล้วนะครับ นั่งรถ ทัวร์นะครับ จากขนส่งช้างเผือก จากในตัวเมืองเชียงใหม่มาลงตรงนี้เขาเรียกว่าปากทางปางช้างแม่ตะมานนะครับ ก็พอเลยมาตรงนี้สักนิดนึงก็จะมีร้าน กาแฟร้านข้าวนะครับ ชื่อร้านสวนสนคาเฟ่นะ ถ้าเลยไปตรงนู้นหน่อยนะครับ ก็จะเป็นสวนสนแม่แตงนะถ้าเพื่อนมาก็สามารถไปเที่ยวได้นะมีเดี๋ยวบ่าย 2:30นะครับ เขาจะมารับที่ปากทางแม่ตะมานนะครับ ตอนนี้บ่าย 2:08นะ ก็เดี๋ยวผมเดินไปตรง ปากทางเข้าปางช้างแม่ตะมานนะครับ ดูดิโฮมสเตย์สวยๆนั่นแหละ